กดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ทักทายยามเช้าครับ FC สวัสดี FC ทุกท่าน ที่ อยู่ในประเทศแล้วก็ แถวอาเซียนเอเชียแล้วก็ยุโรปนะครับสวัสดีทั่วโลก FC นะครับ ให้ทุกคน ประสบสิ่งสมหวังทุกประการนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาสวัสดียามเช้านะครับกับ คนขายสุ่มนะครับ <coughs> หรือว่าช่างต้อมนะครับ มื้อนี้บ่ได้ ใส่เครื่องแบบนะครับเพราะว่าเอาไปซักฝนตกห่ำ เปียกเบิด ใส่บ่ได้ <laughs> ก็มาเปิดหมวกคุยกันไปเลย แบบสบายๆยามเช้าเนาะครับเนาะ เหมือนเดิมครับลุกมา นึ่งข้าว ลุกมานึ่งข้าว <coughs> ให้ลูกกินไปโรงเรียนนะครับ นึ่งข้าวนึ่งถ่านนะครับเตาถ่าน ช่วงนี้ก็สิประมาณ ตี 5มั้งครับ ตี 5 10 กว่านาทีนี่มั้ง ลุกมาจะ นึกอยู่ กำลังสิแจ้งกันเนาะครับเนาะ สิไปเบิ่ง ไปดูตะวันขึ้นก็ไม่ได้ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนหนาวรักษาสุขภาพเนาะครับ FC เนาะ อากาศมันก็เดี๋ยวเอียงของมันผมก็บ่เข้าใจเนาะ เมื่อคืนก็ตกอยู่ครับฝนอยู่บ้าน อากาศเมื่อคืนก็เย็นแต่ว่า ตื่นเช้ามาก็เริ่ม บ่ ค่อยเย็นปานใดเมื่อวานสิหนาวครับ เพราะว่ามื้อนี้เขาว่าบ่ายๆบ่ บ่ายๆแลงๆก็สิกลับสู่สภาพเหมือนเดิมเนาะมัน โลกเรามันปรับเปลี่ยน <coughs> โลกมันกำลังจูนกำลังเปลี่ยน ก็อาจสิสิ้นสุดนะครับเพราะว่า ผ่านเดือน เข้าเดือนมีนาแล้วพอโลกมันก็สิเปลี่ยนกลับมาคือเก่าเนาะ พอช่วงภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำ ใต้มหาสมุทรมันก็ผลกระทบ ก็เกิดขึ้นกับธรรมชาตินะครับเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง สิ่งที่มีชีวิตที่อยู่แถวนั้น ก็ ผลกระทบเสียหาย กว้างไปถึงประมาณนี้จากนี้ไปกรุงเทพแล้วครับ จากบ้านผมอุบลนี่ไปกรุงเทพเนาะ เสียหายหลายเลยครับ พอระเบิดที่หนึ่งบ่แม่นน้อยเนาะ เห็นว่าออกข่าวว่าเป็นจุดระเบิดน้อยๆบริเวณไกลๆบ่แม่นนะครับ ถ้า มาระเบิดบน พื้นดินเนาะบ่แม่นน้ำเนี่ย ผลกระทบไปเบิดทวีปนะครับทวีปหนึ่งบ่เหลือเลยครับ ตอนมันสิระเบิดอีหลีเนี่ย นี่นะครับชีวิต บางคนอาจจะมอง ตามผืน ประเพณีเก่าๆเนาะแต่ว่าถ้าเราไป เรียนรู้ภูมิศาสตร์ในโลกใบนี้ มันสิ ตาเขาสิเปิดกว้างขึ้นสิรู้เนาะไปเรียนรู้เบิ่งนะครับ วันนี้ก็มาย้ำหัวตะปูเนาะย้ำหัวตะปูนะครับ มาย้ำหัวตะปูเรื่องเก่าๆนั่นแหละ สิพยายามหาเรื่องใหม่ๆมาคุยกัน เรื่องที่หนึ่งอะ เรื่องกรงนกคือเก่านะครับเข้าเรื่องนะครับเรื่องฟักทองนะครับ ฟักทองนี่ เดือนนี้ ก็เต็มแล้วนะครับรับเต็มแล้วฟักทองรับเต็ม มันฟักทองเดือนหนึ่งที่เฮ็ดจาก สองเนาะสองกรง แล้วก็ส่งองค์ลายใหม่ ผมจะขึ้นตามภาพให้ทีละ ภาพนะครับทีละไอ้ ส่งนะครับ ทีละส่งของ องค์ลงนะครับส่งองค์นี้ ก็จะเฮ็ดเพิ่มอีกเป็น2นะครับเป็น2แล้วเป็น4แล้วเนาะ4เพราะว่าเขา จองเต็มแล้ว ขององค์นี่ก็เป็นโหลดลายใหม่ แบบใหม่เนาะที่ผมเฮ็ดขึ้นมา แล้วก็ต่อไปก็คือส่งกองเลย4นะครับ4ก็เป็น10แล้วเนาะ นอกนั้นก็เป็น10แล้ว รวมกันเป็น10กรงแล้ว ห้องกองนี่ขายดีนะครับคนสั่งหลายตัวนี้เพราะว่า มันเปลืองนะครับเฮ็ดยากแล้วก็เปลือง เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ ชิ้นต่อไปนกเขาชวานี่เอาไปลองมึงเนาะนกเขาชวานี่เขาก็จองนะครับอันนึงก็เป็น11นะครับ ก็สิเฮ็ดเพิ่มอีกอันนึงเป็น12แล้วก็ ลายอื่นก็ ส่งโพงก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดเดือนหน้านะครับส่งโพงก็สิเอาขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะนี่คือส่งโพง ก็ สิมา ประชาสัมพันธ์การขายนะครับขายแนะนำคุยกับผมถามเฉพาะเรื่อง วิธีการเฮ็ดการผลิตจังซี่นะครับ และการขายเราผมก็สิแนะนำไปให้คนที่เขา เป็นคนแพ็ค เป็นคนรับ เป็นคน ขายอุปกรณ์ตกแต่งของกรงนกนะครับผมจะแนะนำไปอีกต่างหากนะครับ พิมพ์เข้ามาแนะนำเข้ามาเข้าไปในเพจผมเนี่ย ก็ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะไปตอบ โอเคนะครับเนาะเข้าใจแล้วไปลองเขามาเบิ่งคลิปนี้ แล้วก็ ช่องทางติดตามช่องทางติดต่อกับ อยู่ใต้คลิปนะครับผมจะลงไว้ให้เนาะครับทุกอย่างกดเบิ่งตัวอันนะ นี่ก็มารบกวนสวัสดียามเช้านะครับเนาะ กำลังที่สว่างแจ้งขึ้นแล้วล่ะ ก็ที่หม้อข้าวเริ่มหอมมาแล้วผมใส่หม้อยหนึ่งเนาะ ใส่หม้อยหนึ่งก็หนึ่งเตาถ่าน ข้าวมันก็สิหอมนะครับถึงแก๊สมันออกเป็นแข็งๆผุยๆนะครับบ่แซ่บ ข้าวมันสิบ่นุ่มเนาะครับ คือ ความประหยัด พอแก๊สมันก็ราคามันก็ขึ้นเนาะไปใส่แก๊สหนึ่งก็ ฐานะคือผมก็คือสิบ่มีปัญญาไปใช้แก๊สหนึ่งเขา เอาไปเฮ็ดกับข้าวเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะเพื่อแขกไปไทยมาก็จะได้ใช้แก๊สผมบ่ค่อยได้ไปใช้แก๊สนะครับ ผมจะใช้แต่ถ่านเนาะ เพราะว่าหาได้จากธรรมชาติเนาะราคามันก็ บ่แพง กระสอบหนึ่งก็100กระสอบละ100เนาะกระสอบปุ๋ย ก็ขอฝากถ่ายคลิปเนาะครับว่า สังคมแต่ละสังคมนี่ ถ้าสิปรับจูนเข้าหากันเนาะครับทำความเข้าใจซึ่งกันและกันมีแต่ความรักความเข้าใจกันเท่านั้น ที่จะเข้ามาอยู่นำกันได้นะครับเนาะ เพราะฐานะแต่ละคนมันหลายชั้นหลายชนนะครับ มีความรักอย่างเดียวที่จะปรับเข้ามาหากันได้เนาะแม้แต่เงินก็ปรับเข้าบ่ได้ เงินมันซื้อได้แค่ร่างกายครับจิตใจมันซื้อบ่ได้เนาะครับเนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายก็ขอให้ FC ปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
กดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ